กินข้าวอิ่มๆแล้ว อย่าทำอะไรครับ เรื่องที่ต้องหลีกเลี่ยงหลังจากกินอิ่มแล้วนะครับ กินอิ่มแล้วอย่ากินผลไม้ตามทันทีนะครับ เพราะว่าในผลไม้เนี่ยมันจะไปผสมกับอาหารที่เรากินเข้าไปทำให้เกิดการหมักหมมแล้วก็เกิดแก๊สท้องอืดท้องเฟ้อได้ในบางคนนะครับ กินอิ่มแล้วอย่าดื่มชาเข้มๆต่อจากการกินอาหารอิ่มๆนะครับ เพราะว่าชาเข้มๆเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้น้อยลงครับ โดยเฉพาะธาตุเหล็กครับ ถ้ากินชาได้ทำให้การดูดซึมธาตุเหล็กน้อยลงครับ มีหลายคนครับ กินอิ่มมากๆแล้วต้องปลดเข็มขัดหรือคลายเข็มขัดออก อันนี้ไม่ควรนะครับ เพราะว่าการที่เราคลายเข็มขัดออกเนี่ยทำให้ลำไส้มันบิดตัวทำงานไม่เป็นปกติ เกิดการคลายตัวของลำไส้ออกผิดปกติขึ้นทำให้เกิดการอุดตันของลำไส้ได้นะครับ กินอิ่มแล้วหลายคนครับชอบไปสูบบุหรี่ครับ อันนี้ไม่ดีนะครับ มีผลงานวิจัยทางการแพทย์ครับพิสูจน์แล้วครับว่าการสูบบุหรี่ในช่วงหลังกินอาหารอิ่มๆเนี่ยจะมีภาวะเสี่ยงที่จะเกิดโรคถุงลมโป่งพอง และโรคมะเร็งปอดมากกว่าการสูบในเวลาอื่นนะครับ อันนี้พบบ่อยครับ กินอิ่มแล้วอย่าเพิ่งไปทำงานนะครับ เพราะว่าเวลาที่เรากินอิ่มๆแล้วเนี่ยเลือดมันจะไปเลี้ยงกระเพาะอาหารเราเพื่อช่วยในการย่อย เลือดจะไปเลี้ยงลำไส้เพื่อช่วยในการดูดซึม เลือดจะไม่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อกับสมองมากเหมือนปกตินะครับ เพราะว่าเลือดส่วนใหญ่จะไปเลี้ยงที่กระเพาะกับลำไส้ จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานลดลง เหนื่อยล้าได้ง่ายขึ้น แล้วก็ง่วงนอนด้วยครับ อันนี้ก็ห้ามครับ ถ้ากินอิ่มแล้วอย่าไปออกกำลังกายครับ เพราะว่าในช่วงหลังจากกินอาหารแล้วเนี่ย ร่างกายต้องมีการย่อยเกิดขึ้นแล้วก็การดูดซึม ถ้าเราไปออกกำลังกายเนี่ย เลือดส่วนหนึ่งไปเลี้ยงกล้ามเนื้อ จะทำให้อาหารน่ะมันไม่ย่อย แล้วก็การดูดซึมก็ได้ไม่ดีด้วยครับ และที่สำคัญคือทำให้จุกได้หลังจากที่ออกกำลังกายหลังกินข้าวนะครับ อย่าอาบน้ำหลังจากกินอิ่มนะครับ เพราะว่าเลือดกำลังไปเลี้ยงบริเวณกระเพาะกับลำไส้เยอะๆ แล้วพอเราไปอาบน้ำจะทำให้ระบบการไหลเวียนเนี่ยผิดปกติไป รบกวนต่อกระบวนการย่อยและดูดซึมนะครับ และอันนี้สำคัญครับ กินอิ่มแล้วอย่านอนครับ เพราะว่าการนอนจะทำให้ระบบการย่อยและระบบการดูดซึมไม่ดี ที่สำคัญคือทำให้เกิดภาวะกรดไหลย้อนได้ครับ โดยอาหารที่อิ่มๆเนี่ยมันจะผ่านหูรูดของบริเวณรอยต่อระหว่างกระเพาะอาหารกับหลอดอาหาร เมื่อมีการขย้อนขึ้นมาทำให้เกิดเป็นกรดไหลย้อนได้นะครับ ด้วยความห่วงใยทุกคนเสมอนะครับ